ใส่เด็กตาเข้าไป
สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันวันนี้นะคะ วันอังคารนะลูกนะ วันนี้วันอังคารคุณครูต้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่2นะคะ ก็เลยมีวิดีโอมาให้เด็กๆได้เรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในวิชา อะไรเอ่ยวันอังคาร วิชา คณิตศาสตร์นะคะลูกนะ เด็กๆเตรียมหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ
ใส่เอง
วิชาคณิตศาสตร์นะคะ
ได้ไปสวนสัตว์แล้ว แม่โบ
วิชาคณิตศาสตร์เด็กๆเปิดไปที่หน้า 38 นะคะ
โอ้
38 มี
โห
3 กับ 8 นะคะเด็กๆหน้านี้เลย เขาบอกว่าจงเติมให้ถูกต้อง จงเติมให้ถูกต้องนะคะเด็กๆคะช่องแรกเขาให้เติมเลขอาราบิกนะคะ ช่องแรกเติมเลขอาราบิกนะคะ จะมีตัวอย่างให้เด็กๆดูดี21 เลขอาราบิก เลขอาราบิกนะคะส่วนช่องที่2เลขไทย รอเอขอเลขทอไอยอไทย เลขไทยนะคะ ก็จะมีเลข21ไทย12ไทย ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นตัวหนังสือตอตออัวตัวหอนออะงอหนังสออือสือนะคะ
จะใส่เอ็ดเก้า ใส่ไปเก้ายา
เติมตัวหนังสือนะคะ ดังตัวอย่างที่เขาเขียนให้ดูนะคะ นี่คือตัวหนังสือนะคะ
โอเคค่ะแม่โบ
ต่อไป เรามาดูที่ เราจะรู้ได้ยังไงว่าช่องว่างตรงนี้ เราจะเขียนอะไรใช่ไหมคะ จะเขียนตัวหนังสือเป็น เลขอะไรใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูนี่เป็นเลข21ใช่ไหมคะ21อาราบิก 21 ไทย
เวลาคนขายไม่อยู่ สอนเลย
เราก็จะมาเขียนตัวหนังสือเป็นยออียีไม้เอกยี่
สอนไว้แน่เลย
เด็กๆเขียนลงไปเลยบนหัวชิดเส้นบน
อะไร
ยออียีไม้เอกยี่
ไปไหน
สออิบอ 10เอ
เจ็บที่ลูก
อ ไม้ไต่คูดอเอ็ด21นะคะ ต่อไป ข้อต่อไปนะคะ เลข12แล้วตรงนี้เขาก็จะบอกว่าสออิบอ10สองอ2 12เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเลข12อาราบิกนะคะ ข้อต่อไปนะคะ35อาราบิก ช่องนี้ก็จะต้องเป็น35ไทย ดึงตรงกลางให้ถึงเส้นข้างล่างเลยนะคะเลข3ไทย เลข5ไทยนะคะ ตัวหนังสือเราก็จะเขียนเป็นสออาม3สออิบอ10หออาหาไม้โท5 35นะคะ ข้อต่อไปนะคะสอ
ใส่ได้กัน
อิบอ10ปอแอดอ8 18นะคะ18เราก็จะมาเขียน18อาราบิกก่อน
ทำงาน ไม่ทำงานไม่ม
18 ไทย
ี เสร็จเรียบร้อย13ถุง เอากระดาษไปจุ่มในน้ำดีกว่า จุ่มในน้ำ โอเค เดี๋ยวก็รู้ให้มันแห้ง ก็รู้ให้มันแห้ง